ความน่ารักจากรุ่นสู่รุ่นสำหรับไอดอลเกิร์ลกรุ๊ปวง BNK48 ซึ่งตอนนี้เดินทางมาไกลถึงรุ่น 4 แล้ว โดยเฉพาะกัปตันเฌอปราง อารีย์กุลพี่ใหญ่ของวงที่ฝากผลงานมานานกว่า 6 ปีขออำลาด้วย MV ล่าสุด สัญญานะ ซิงเกิลสุดท้ายที่ปล่อยออกมาเรียกน้ำตาแฟนคลับพร้อมส่งไม้ต่อให้รุ่นน้อง หลังประกาศจบการศึกษาและย้ายบทบาทไปเป็นผู้จัดการวง โดยวันนี้พี่เฌอได้มาเยือนรายการ One Day with Matthew 1วันมันดีตีซี้คนดัง One Day with Matthew ทางช่อง MONO29 กับพิธีกรแมทธิวดีน พร้อมกับพาน้องๆ 6 สาว BNK48 มาด้วยได้แก่ จีจี้ณัฐกุล พิมพ์ธงชัยกุล แจเนรี่ กัลยารัตน์ ปั้นพิพัฒน์ ป๊อปเปอร์ พิญญาดาจึงกาญจนา โยเกิร์ตนพรดาเลิศวิริยพร และโมเน่ภาริตาริเริ่มกุลมาลุยเครื่องเล่นสุดมันณสยามอเมซซิ่งพาร์คเพื่อรำลึกความหลังของรุ่นหนึ่งมาฟังเฌอปรางแชร์ความรู้สึกถึงการจบการศึกษา และมาสนุกกับสาวๆไปพร้อมกันวันศุกร์นี้ 22:30 น.ทางช่อง MONO29